ปวารณากรณโตบุเบนววิทังบุบกิจังกาตบังโหติ ตันทวานาสัมมัจจนันจาตถปดีปุจจารนันจาอาสนาปัญญาปนันจา ปานิยาปริโภจนิยุปัฏฐปนันจา ชันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจาเตสัญเยวะอักตาปวารณานังปวารณายะปิ อาหารนันจาอุตุขานันจาภิกขุกนะนาจาภิกขุนีนะโมวโรจาติ ตัทธาปุริเมสุจตุสุกิจเจสุปฏิปกิจจังอิดานิสุริยาโรกัสสะอัตถิตยนัตถิอปารานิตินิ ภิกขุนังวตังจานันเตหิอารามิเกหิปิภิกขุหิปิกะตานิปารินิตวิตานิหุนติ ชันดาหารณาปาริสุทธิปาวารณาอาหารนานิปนาอิมิสังสีมายังหัตปาสังวิจหิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวะโตนาที อุตุขานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทวันติเอวังอุตุอาจิขานังอุตุนิทัปปนาสาสเนเหมันตะกิมหาวัสสานานังวเสนาตินเวหุนติ อะยังวัสสาโนตุอัสมินจะอุตุมหิสัตตาจะอุปโปชทาเอกาจะปวารณาอิมินาปะเคนะเอกาปวารณาสัมปตา ปัญจอุปโปสัทธาอติกันตาดะเวอุปโปสัทธาอวสิตวา อิติเอวังจะเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตบัง ภิกขุกนะนานามาอิมัสสามิงปวารณเคปวารณัทธายาสันนิปริตาภิกขุเอตกาเตภิกขุนังกะนวนาอิมัสสามิมปนาปวารณเค ปัญจภิกขุสันนิปริตาหุนติอิติสัพเบหิอายสมันเตหิภิกขุกนะนาปิทาเรตบา ภิกขุนีนะโมวาโดปนะอิดานิตาสังนัตถิตยานัตถิอิติสการโนกาสานังบุปปกิจนังกาตตานิกรโนกาสานังบุปปกิจนังปกติยาปารินิตวิตตา เอวันตังนววิทังบุปปกิจจังปารินิตวิตังโหติ นิตวิเจจะบุพกิจเจสะเจโสดีวโสจาตุดดาสีปันนอดาสีสามัคคีนมัญญตโร ยะถาจาปวารณาปันนรสียาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังฆปวารณารหาปัญจวาตโตวะอติเรกาปกตตา ปาราชิกังอนาปันนาสังเคนวาอนุคิตาเตจะโคหัตปาสังอวิจหิตวะเอกสีมายังทวิตาเทสัญจวิการโภชนาดิวเสนาวัตถุสภากาปฏิโยเจนะวิจันติ เตสัญจหัตปาเสหัตปาสโตบาหิกลนาวเสนาวเจตโบโกจิ วัจเจนิยปุคโลเจนะที เอวันตังปวารณากัมมังอิมิหิจตุหิรักขณิหิสังกาหิตังปัตตะกัลลังนามโหติกาตุงยุตรูปังปวารณากัมมัสสะปตะกัลลตังวิตวาอิดานิกริยมานาปวารณาสังเคนะ อนุมาเนตับบา